ช่วยเล่าเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็พอดีเมื่อวานช่วงประมาณบ่ายสามอะครับผมไปหาเพื่อนที่ ศูนย์ลูกเรือการบินไทยแถวหลักสี่อะครับแล้วก็ระหว่างรอครับ ก็คือกลางแจ้งนะครับแต่ว่าร่มเพราะมีต้นไม้ ผมก็ใช้โทรศัพท์ เนี่ยโทรศัพท์ปกติอะครับ ขณะกำลังรอสายอยู่30วิพอดีว่ามันสังเกตเห็นมันมาพร้อมกันนะครับควัน อาการร้อนแล้วก็มีกลิ่น ผมก็เอะใจแวบๆว่ามันมีรถจอดอยู่ด้านหลังหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าก็ไม่ใช่ก็แวบๆนิดเดียวเสร็จแล้วก็ เหมือนกับตาเหลือบไปเงี้ยครับ ควันมันออกมาจากตรงนี้เอง
ออกจากตรงไหนอะ
ตรงเนี้ยมือถือด้านข้าง หูเราเนี่ยแหละครับผมก็เลยโยนแค่เสี้ยววินาทีครับเออรู้แล้วว่ามันน่าจะมาจากโทรศัพท์มือถือเราเพราะว่ามันร้อนด้วยมีกลิ่นด้วยก็เลยโยนไปข้างหน้าพอโยนไปปุ๊บเนี่ย ก็ดิ้นระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มสี่ทีครับ3 ถึง 4ทีเหมือนประทัดอะครับ มันก็ดิ้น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 
ที่เหมือนไอ้ดอกไม้ไฟอะนะ
อ่าแนวแนวนั้นนะครับแต่ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับแต่ก็ คือมันขยับอ่ะ มันขยับแล้วก็ สักพักหนึ่งก็แน่นิ่งไปแล้วก็ควันก็ออกมาเนี่ยครับออกมาบริเวณที่มันเปิดเนี่ยแหละครับ
ควันเป็นสีอะไร
สีดำ
ควันสีดำ
ควันสีดำบ่งบอกเลยว่ามันไหม้บ่งบอกเลยว่ามันไหม้ เนี่ยแหละครับ เสร็จแล้วผมก็ทิ้งเอาไว้ 5-6 นาทีแป๊บหนึ่งแล้วผมค่อยหยิบขึ้นมาเพราะมันร้อน ดูออกเลยว่ามันร้อนครับ
ครับแล้วพอหลังจากนั้น ก็ ทำอะไรต่อฮะพอรู้สึกความรู้สึกตรงนั้นเป็นยังไง
ก็ตกใจเพราะว่าไม่คิดว่าเคยได้ยินว่าโอเค iPhone มีปัญหาแต่ว่า ไม่มันเมืองนอกไม่คิดว่า จะมาเกิดกับตัวเองก็คือชีวิตประจำวันจะเป็นคนใช้โทรศัพท์เยอะมากเป็นคนใช้โทรเข้าโทรออกเล่น net อะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วพอเกิดกับตัวเองก็โอเคตกใจเล็กน้อยแต่ว่าก็พอ พอได้โทรศัพท์เพื่อนมาพอดีได้โทรศัพท์ก็ เอาโทรศัพท์เพื่อนเนี่ยโทรไปที่ call center
อืม
ของ AIS นะครับก็ให้ข้อมูลเขาตามที่เล่าให้ฟังเลย
อืม
แล้วก็หนึ่งถามเขาว่าจะต้องทำยังไง
อืม
คือแน่นอนมันจะต้องมีการเคลมเกิดขึ้นเพราะว่าโทรศัพท์ผมเพิ่งซื้อไม่เกิน2เดือน ที่เทเลวิทนะครับของ AIS เสร็จแล้วก็ เขาก็บอกว่าต้องให้ช่างเช็คเครื่องเหมือนวินิจฉัยเครื่องดูก่อนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรโอเคก็เข้าใจเสร็จแล้วก็ให้เขาแนะนำมาว่าไปที่ไหน
อืม
ที่ช่างสามารถดำเนินการได้
ครับ
นะครับ ผมก็บอกเขาว่า area ที่ผมจะอยู่เนี่ยคือลำลูกกาเขาก็แนะนำเป็น ฟิวเจอร์รังสิตกับแฟชั่นก็เลยตัดสินใจไปที่แฟชั่นนะครับพอไปปุ๊บก็ เอาเครื่องให้ดูเจ้าที่ก็ตกใจกันนะเพราะว่า ก็แปลกว่าเฮ้ยอยู่ดีมันระเบิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยื่นให้เขาดูแล้วก็เล่าให้เขาฟังอีกรอบแต่ในขณะนั้นเขาก็ได้รับข้อมูลจาก AIS ส่วนกลางแล้วว่ามีเคสเนี้ยกำลังจะเข้าไปที่ สาขาแฟชั่นไอซ์แลนด์ ก็ปรากฏว่าไม่มีช่างผมรออยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งเดินมาบอกว่าไม่มีช่างทำอะไรไม่ได้นอกจากเอาเครื่องไว้และให้เขาส่ง ไปที่ศูนย์ส่วนกลางซึ่งผมก็บอกว่า ข้อมูลมันไม่ตรงกับที่บอกงั้นผมคงไม่ได้เสียเวลาไปที่สาขานั้นแต่โอเคก็ไม่เป็นไรก็เลยจบกันมาแต่ผมก็บอกว่าให้ทำซิมมาแล้วกันแล้วเดี๋ยวตัวเนี้ย ผมยังไม่เอาเครื่องไว้เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงผมขอเอาไป ลงบันทึกประจำวันก่อนว่ามันมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวทาง AIS จะจัดการยังไงก็ว่ากันไป
อืม
ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความที่ดอนเมืองสน.ดอนเมือง
จากเหตุที่เกิดขึ้นสันนิษฐานสาเหตุไหมครับว่ามันน่าจะเป็นเพราะอะไรเรามีอะไรที่เราใช้งานผิดปกติหรือใช้งานจนมัน overload จนระเบิด
คือ ถ้าถามผมนะคนใช้ธรรมดาแบบเราที่ไม่รู้เรื่องเทคนิคอะไรเนี่ย มันมาแบบงงๆเลยครับเพราะมันไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่ามันจะเป็นได้
มันร้อนกว่าปกติ
ไม่ครับ
แล้วเราใช้โทรศัพท์มานานแค่ไหนครับตอนนั้น
ปกติทุกอย่าง ไม่เกิน30วิครับหมายถึงระหว่างที่ยกหูขึ้นมาไม่เกิน30วิเราคือยังไม่ได้สนทนานะครับเป็นระหว่างการรอสาย
อีกฝั่งยังไม่รับ
กำลังโทรติดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ ไม่เกิน30วิเรารู้สึกว่ามันแวบเดียวเหตุการณ์มันเร็วมาก
อืม ครับมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอาเครื่องไปเจลไหมมีทำอะไรดัดแปลงอะไรบ้าง
ไม่มีเลย สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่ซื้อมาผมไม่เคยใช้
ครับ
ไม่เคยคือไม่ได้เล่นยังไม่รู้เลยครับว่าศัพท์อันนี้มันหมายถึงอะไรเอาตามตรงนะครับถ้าผมจะเล่นเนี่ยก็คือการโหลดจาก App Store
ครับ
ที่เป็นเสียเงินนะครับหรือการใช้โปรแกรมที่มันมีอยู่ในนี้เท่านั้นเพลงยังไม่เคยใช้ iTunes ยังไม่เคยใช้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องผมไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลยรวมทั้ง Accessory ที่มีอยู่ก็มีแค่เคส
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นปกติของคนอยู่แล้วว่าพอซื้อมาก็คือต้องมีฟิล์มกันรอยมีเคสแค่นั้นเองแล้วเคสก็คือแค่ด้านหลังไม่มีด้านหน้า
อืม ครับ จากนี้ตรงนี้ความรู้สึกกับ iPhone เป็นยังไงฮะใช้ iPhone มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ ไม่เอาจริงๆนะตอนนี้ผมยังไม่ได้รู้สึกแบบ อะไรมากเพียงแต่ว่าโอเคคนที่เกี่ยวข้องก็ไปหาสาเหตุซะถามว่าจะยังใช้ไหมจริงๆชั่วคราวตอนนี้ก็ไปเอาเครื่องเดิมมาใช้ก่อน เนี่ยครับ ทั้งโนเกียทั้ง iPhone คือเอามาใช้ชั่วคราวก่อนเพราะว่ามันติดต่อไม่ได้ผมเป็นคนใช้โทรศัพท์เยอะ แต่ว่าถามว่าถึงขนาดแบบจะขยาดไปเลยไหมมันคงไม่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่า เบื้องต้นก็คือต่างคนต่างไม่รู้คนที่เกี่ยวข้องก็คือไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับผมก็เลยเหมือนกับต้องการความรวดเร็วว่า เอาไปจัดการแล้วก็ มันก็เป็นอันตรายเพราะคนใช้ iPhone กันเยอะมากตอนนี้อยู่ดีๆยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ้าเกิดไม่ใช่วัยทำงานหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กหรือเป็นคนแก่มันก็อันตรายใช่ไหมครับก็เลย ลองไปตรวจสอบสาเหตุเพราะมันเป็นง่ายเหลือเกินคิดจะเกิดมันก็เกิดครับ
iPhone ระเบิดเวลาเราเห็น มันเกิดขึ้นในต่างประเทศนะแล้วพอมาเกิดกับเราอย่างเงี้ยเรา
ผมว่าหนึ่ง โอเปอเรเตอร์ จากเมื่อวานที่ผมได้สัมผัสนะโอเปอเรเตอร์ ถูกต้องว่าเขาใช้คำพูดว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ว่าโอเปอเรเตอร์ต้องเร็วไม่ใช่ว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เพราะเครื่องส่วนใหญ่ต้องออกมาจากโอเปอเรเตอร์อยู่แล้วถูกไหมครับ โอเคส่วนหนึ่งจะเป็น iStudio ก็เป็น dealer ที่รับผิดชอบไปแต่เคสแบบนี้เกิดขึ้นจากโอเปอเรเตอร์เพราะฉะนั้นโอเปอเรเตอร์เนี่ยจะต้อง ประสานงานคนไม่รู้ข้อมูลต้องไปเป็นลำดับนะครับ supervisor manager นึกออกไหมครับเมื่อวานคนที่คุย call center กับผมเนี่ยเป็น staff ผมก็ให้เวลานะครับคือเหมือนกับว่าช่วยไปปรึกษา supervisor ทีว่าจะทำยังไงได้อะไรเงี้ย เพราะว่า มาถึงก็ต่างคนต่างไม่รู้พอไปที่ shop ก็ไม่รู้อีกมันกลายเป็นว่าทุกคนไม่มีข้อมูลเหมือนกันแล้วก็ ให้ทิ้งเครื่องไว้โดยที่ ไม่มีคำตอบต่อไปว่าเราจะทำยังไงต่อนอกจากการรออะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า เคสแบบนี้มันไม่ใช่เคสปกติมันเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นพอมันเป็นอันตรายปุ๊บเนี่ยควรจะ หาวิธีอะครับหาวิธีป้องกันมันอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ามันเกิดก็คือมันอันตรายมาก ครับ
จากที่ ในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคคิดว่าเมืองไทยควรจะมีอะไรที่เรานึกถึงได้มาก
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็ พอทราบนะครับพอเกิดเหตุการณ์ก็ลองปรึกษาหลายๆทางดูกสทช.ครับเขาก็มีการแนะนำประมาณนี้ครับว่าจริงๆแล้วมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ครับก็อาจจะต้องไปดูตรงนั้นนะครับว่า ไปได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งหลายๆคนผมคิดว่าคนที่เป็นคอน sumer ผู้บริโภคไม่รู้
จะเรียกร้องอะไร หรือเปล่า
ผมอะเหรอคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่า เมื่อวานที่ก็ยอมรับนะว่าพอมันเกิดขึ้นเนี่ยแล้ว ไม่มีระบบในการรายงาน หมายถึงในองค์กรเขาเองนะครับไม่มีระบบในการพูดคุยที่มันชัดเจนมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นไม่มีความชัดเจนไปด้วยผมก็เลยต้องหาวิธีของผมเองวิธีของผมเองก็คือว่า ก็ต้องบอกกล่าวคนรอบข้าง มันออนไลน์ครับมันก็เลยกระจายไปได้เร็วอะไรเงี้ยเขาก็เลยช่วยเหลือว่า1 2 3 4ว่าจะต้องทำยังไงจนกลายเป็นว่า โอเปอเรเตอร์ติดต่อกลับมาหลังจากเมื่อวานเกิดเหตุจนผมเข้าไปที่ shop หลังจาก shop ผมไปแจ้งความโอเปอเรเตอร์ไม่มีการติดต่อมาทั้งๆผมให้เบอร์สำรองไว้นะครับเพิ่งติดต่อกลับมาหลังจาก มีข่าวหรือว่าแชร์กันใน Facebook ใน YouTube อะไรเงี้ยครับ
บางคนถึงขั้นบอกว่าเอ้ยนี่ discredit iPhone วะเนี่ยหรือว่าอะไรเงี้ยพูดถึงความรู้สึกสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆจะพูดตรงนี้
คือผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดมัน มา คือผมไม่ได้ไปอยู่ในแวดวงอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือครับผมก็ ทำงานตามปกติอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องนั้นไม่มีทาง ก็ใช้ชีวิตคุยโทรศัพท์ตามปกติ ครับ
ครับพูดถึงเล่าถึงพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์หน่อยฮะในแต่ละวันการชาร์จเราชาร์จยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์เยอะแล้วใช้โทรศัพท์เนี่ยลองไปตรวจสอบได้ก็คือ โทรเข้าโทรออกนะครับแต่ว่าวิธีการโทรเข้าโทรออกเนี่ย คุยระหว่างไม่ได้คุยทีนึงแบบครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงนานๆทีจะมีอย่างนั้นแล้วก็อันนี้การโทรนะ การส่ง message มีบ้างแต่ไม่เยอะแต่ว่าถ้าเล่นพวก3G นะครับซึ่ง 3G Wi-Fi อะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ก็จะใช้ตลอด นะครับ YouTube Facebook Timeline Line WhatsApp พวกนี้ใช้นะครับซึ่ง <coughs> ใช้ไปมัน ไม่ได้มีสัญญาณอะไรบ่งบอกถึงความผิดปกติซึ่งผมเชื่อว่าทุกคน ก็ใช้แบบนี้
การชาร์จ เป็นยังไงครับ
การชาร์จก็ชาร์จปกติถ้าเกิดคือ ผมเป็นคนแบตหมดทุกวันอยู่แล้วกลางคืนชาร์จตื่นเช้ามาก็ใช้ถ้าเกิดวันไหนใช้หนักและแบตหมดเร็วเพราะว่าเราใช้ 3G ใช่ไหมครับ ก็จะชาร์จต่อ
เครื่องชาร์จของเรานี่เป็นยังไงฮะชาร์จที่รถชาร์จที่
ชาร์จตรงมีหมดเลยครับแต่ว่าทุกอุปกรณ์ ใช้ของศูนย์ ของ iStudio บ้างของ Television บ้าง
อืม
นะครับไม่เคยไปซื้อตามร้านทั่วไป
ที่ว่าแบตเตอรี่สำรองใช้ไหมฮะตัวแบตเตอรี่สำรองซื้อนะ
อ๋อมีเป็นสีส้มๆซื้อจาก iStu เหมือนกัน
อ่า
iStudio ครับ
ก็เป็นของราคาแพงอ่ะไม่ใช่ของทั่วไป
ใช่ถูกต้องครับซื้อ iStudio เป็นแท่นแท่นหนึ่งเวลาหมดก็เผื่อไปข้างนอกอะครับก็จะเสียบ
ครับ